จะพาทุกคนมาดูผลลัพธ์นะว่าหลังจากที่รากกล้วยเนี่ยมันแตกขึ้นมาพรึบพรับเลยเพราะได้น้ำฝนเข้าไป แล้วเราก็ได้ทำการเอาโคลนเนี่ยดินโคลนเนี่ยขึ้นมากลบโคลนต้นนะเวลาผ่านไป1อาทิตย์นี่คือผลลัพธ์ที่รากเนี่ยเขาได้รับสารอาหารจากโคลนเนี่ยเข้าไปเต็มที่เลย ก็จะทำให้รากเขาเนี่ยแตกขึ้นมาเห็นเป็นสีขาวๆเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นนะใครปลูกกล้วยนะ โคลนนี่ถือเป็นอาหารชั้นยอดชั้นเยี่ยมชั้นดีของกล้วยเลยนะ ที่สามารถจะเอามาใส่โคนกล้วยได้เรื่อยๆ เพราะอย่างที่เราบอกไปว่าธรรมชาติของรากกล้วยเนี่ยมันจะลากขึ้นเสมอ แปลว่ามันจะหากินขึ้นมาหากินตามผิวดิน เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้รากลอยโคลนลอยเด็ดขาดเพราะมันจะทำให้ต้นกล้วยเนี่ยเจริญเติบโตได้ไม่เต็มที่ และผลพลอยได้คือคุณก็จะได้หน่อกล้วยสวยๆแตกกันพรึบพรับเลย เพราะนี่เกษตรมนตรีเราเป็นผลลัพธ์เป็นตัวอย่างให้คุณดูแล้ว คุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้คุณก็สำเร็จได้ไวและสำเร็จได้เหมือนกับเราแน่นอน เกษตรมนตรี Marketing Expert